ขอต้อนรับสู่นิวซีแลนด์หนึ่งในสถานที่ที่สวยงามที่สุดในโลก ที่ที่ผมเรียกว่าบ้านไงครับ ผมแองเจโลเจอจารีขอต้อนรับสู่ครัวกลางแจ้งของผมนี่คือชีวิตผมและผมยินดีที่จะแบ่งปันคุณเพื่อให้พวกคุณได้สัมผัสประสบการณ์กลางแจ้งที่ยอดเยี่ยมนี้ครับ ผมใช้ชีวิตมานานกว่า ยี่สิบห้า ปี กับการทำงานในครัวอะดรีนาลีนสูบฉีดอย่างแรงเปิดร้านอาหารนั่นคือการเรียนรู้ของผมแต่ผมได้ปล่อยวางทั้งหมดนั้นและตอนนี้ร้านอาหารของผมอยู่กลางแจ้งโอ้เป็นไงครับว้าวน่าทึ่งไหมล่ะสดๆเช้านี้ออกจากทะเลเลยมาอยู่ในหม้อแล้ว ผมทำงานหนักมาตลอดชีวิตผมกำลังทำตามฝันและตอนนี้ผมจะได้ทำสิ่งที่ผมรักทุกวันตกปลาได้แล้วตัวหนึ่งว้าว ดำน้ำผมกำลังตื่นเต้นยี่วูยูและทำอาหาร <laughs> ผมไม่อยากไปอยู่ที่ไหนในโลกอีกแล้วที่แห่งนี้ทำให้ผมมีความสุขในแต่ละตอนผมจะเข้าไปในบริเวณป่าของนิวซีแลนด์ที่สวยงามเพื่อค้นหาวัตถุดิบที่สุด โอ้ผมรักสิ่งนี้ยอดเยี่ยมมากและผมจะไปกับแจ็คสันชิลนักดำน้ำมืออาชีพและหนึ่งในสุดยอดนักล่าฉมวกของนิวซีแลนด์ครับ
คุณจะไม่เคยเห็นฉลามตัวใหญ่ที่นี่จะมีแค่ตัวเล็กๆเท่านั้น
ทุกสัปดาห์เขาจะช่วยผมจับสัตว์น้ำต่างๆหลายชนิดเราจะจับกุ้งกันหอยสกาลอปนิวซีแลนด์หอยที่ตัวใหญ่จริงๆและผมจะสอนทำสามเมนูสุดโปรดของผม นี่มันสุดยอดแล้วงั้นขอต้อนรับสู่โลกของผมและสู่ครัวกลางแจ้งของแองเจโลครับ นิวซีแลนด์ตั้งอยู่ในซีกโลกใต้ที่แปซิฟิกใต้โดยแบ่งออกเป็นสองเกาะและในตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะตอนใต้เหนือฟอร์ตแลนด์ขึ้นมาหน่อยนึง ที่ชายฝั่งแจ็คสันอันงดงามเป็นวันที่ชายฝั่งปกคลุมไปด้วยหมอก และเราจะไปจับปลาตาเดียว ปลาตาเดียวตัวแบนราบ มันอยู่ตามพื้นใต้น้ำมักจะพบตามโค้งน้ำหรือปากแม่น้ำในทรายหรือโคลน ผมพาเพื่อนผมคือแจ็คสันชิลมาด้วยคุณรู้อะไรเกี่ยวกับปลาตาเดียวบ้าง
เราต้องหาพื้นน้ำที่เป็นทรายก่อนซึ่งผมก็เห็นแล้วละตอนที่ขี่สกี
อ๋อใช่ใช่ใช่
อ่าเราน่าจะเจอมันอยู่ตามพื้นใต้น้ำขนาดตัวมันประมาณ
อ๋อฮะ
ยี่สิบห้าเซนติเมตรครับ
อือฮึอือฮึ
เราต้องมองหาดีๆก่อนที่มันจะว่ายหนีไปหวังว่าจะจับได้สองสามตัวนะ
ใช่แล้วน้ำก็เย็นเฉียบเลยใช่ป่ะ <laughs> แล้วเราจะจับมันยังไงดีล่ะ
ใช่ครับน้ำเย็นมากไม่อุ่นเลยล่ะ เราคงต้องประดิษฐ์อะไรสักหน่อยนะครับเพราะเราไม่มีอ่าฉมวกแทงปลาเลยใช่ไหมงั้นต้องใช้ประโยชน์จากพุ่มไม้โดยใช้กิ่งของมันจากนั้นก็ใช้มีดเหลาปลาให้แหลมแล้วก็แทงปลา
อืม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 ใช่ ผมจะแนะนำต้นวิลโลนะ
น่าจะเข้าท่านะ
อือฮึ
ได้หนึ่งแล้ว
อันนี้น่าจะดีนะไหนลอง จะอ่า โอเคได้แล้วคุณเป็นไงบ้างล่ะ
ดีครับกำลังเหลาปลาอยู่
ดีเอาลมแหลมเปียบเลยนะใช่ไหม
ครับให้แหลมเอาไว้ก่อนนะครับ
สมูกของเราเสร็จแล้ว <laughs> ได้เวลาท้าทายกับน้ำเย็นแล้วซึ่งอุณหภูมิอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียส ดูสิมันจะน้ำเย็นมากไหมโอ้โหน้ำใสมากแล้วเย็นเจี๊ยบเลย น้ำใสนะ
ใช่ครับผมไม่เคยเห็นน้ำใสขนาดนี้มาก่อนเลยคุณมองเห็นได้ในระยะไกลเลยนะเนี่ย
แถวกองท่อนซุงสวยมากเหมือนอยู่ในสวนใต้ทะเลเลย
ครับ
หลังจากยี่สิบนาทีผมก็เริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยนี่เราจะได้สักตัวไหมเนี่ยและเออแจ็คสันก็เจอตัวแรกก็ให้แล้ว
เมื่อไหร่ก็ตามที่เจอปลาแถวๆต้นไม้พื้นโคลนเราจะเจออีกตัวทันทีใช่ไหมครับ
ใช่เจอปลาเท้าด้วยนะ
ใช่ครับปลาเท้าข้างๆปลาตาเดียวเลย
เราพยายามแทงปลาแล้วแต่ไม่ได้ผลเพราะว่าฉมวกของเรามันอ่อนเกินไปนั่นเอง
ของผมนี่มันงอตลอดเลยครับตอนที่ผมพยายามแทงปลาเนี่ย
พอจะแทงมันก็ว่ายหนีได้ทุกทีสินะเราต้องเล็งให้ดีๆนะก่อนจะแทงลงไปนะ
ใช่ เล็งดักเอาไว้เลยใช่
แต่เราก็จับได้เราเปลี่ยนมาใช้มีด <laughs> แล้วมันก็ได้ผลดีมากๆด้วยนะ <laughs> เพราะถ้าสุดท้ายมันไม่ได้ผลเราก็หมดหนทางนอกจากปาหินใส่หัวมันนั่นแหละ <laughs> ว้าวเจ๋งไปเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เราได้ปลามาสองตัวผมมีความสุขมากเลยครับเราจะไปทำอาหารอุ่นๆทานกันนะ
เข้าท่าไปกันเลยครับ
เย้ โอเควู้ไปกันเลย เป็นวันที่ฝนตกปล่อยๆที่ชายฝั่งตะวันตกแต่ก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าอาหารร้อนๆและดื่มด่ำไปกับบรรยากาศกลางแจ้ง วันนี้ผมจะทำปลาทอดโพเลนต้ากรอบกับมันฝรั่งผัดเนยกับหญ้าฝรั่นและถั่วลันเตาบดนะครับ ปลาตาเดียวย่างกับหน่อไม้ฝรั่งในครีมและซอสยี่หร่า แต่จานแรกเนี่ยคือเมนูง่ายๆอย่างปลาตาเดียวทอดกับ นี่ครับสลัดถั่วขาว ไฟลุกดีมากเพราะงั้นต้องตั้งกระทะได้เลย และไฟนี่ก็ร้อนมากใช้เวลาไม่นานแล้วครับ ผมขอดเกล็ดและก็ล้างปลาตาเดียว และขั้นต่อไปก็คือ นี่ครับสับกระเทียมสองกลีบกดมีดลงบนกระเทียมผมใช้แค่สองกลีบเท่านั้นอากาศวันนี้ไม่เป็นใจเลยนะครับแต่ไม่เป็นไร ตราบใดที่ฝนไม่เทลงมาหนักๆเช้านี้มีฝนตกปล่อยๆแค่นั้นเองนะครับอากาศก็เปลี่ยนแปลงก่อนนี้ร้อนมากภาพข้างหลังของผมนั่นมีก้อนเมฆสวยงามลอยเด่นอยู่บนยอดเขาเอาละทีนี้กระทะก็ร้อนดีแล้วครับ เทน้ำมันมะกอกลงไปเลย ใส่น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะแล้วใส่กระเทียมลงไปใส่โรสแมรี่ด้วยครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ใบไทม์ใช้มือรูดใบออกจากก้านแบบนี้ครับ ใช้แต่ใบนะครับใส่ไทม์แล้วก็โรสแมรี่ลงไป จากนั้นก็ใส่ปลาตาเดียวลงไปเลย นี่แม่น้ำน่าทึ่งสายหนึ่งที่ชายฝั่งตะวันตก และมีปลาตาเดียวอยู่มากมายก็ น่าทึ่งมากเลยใช่ไหมล่ะครับ เอาละใส่เคเปอร์ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ เคเปอร์ช่วยเพิ่มรสชาติได้ดีทั้งความเค็มแล้วก็เนื้อที่สัมผัสที่แตกต่างก็คือ ปลาตาเดียวเหมาะที่จะปรุงทั้งตัว และการทอดก็เป็นวิธีที่เข้าท่าใส่มะนาวลงไปด้วยผมบีบน้ำมะนาวลงไปครึ่งลูกแล้วก็พลิกตัวปลาขึ้นนะครับ ว้าวดูนี่สินะครับนี่ โอ้ดูสิครับ อากาศแบบนี้สิ่งสำคัญเลยคือต้องให้ไฟร้อนมากๆเลย โอ้มีฝนหยดลงกระทะบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่กระทบต่อการทอดปลาของผมหรอกครับ เพราะไฟในเตาลุกแรงมากๆซึ่งก็ดี จากนั้นก็ใส่มะเขือเทศทั้งลูกลงไปเลยแล้วก็ผัดสักหน่อยแล้วก็เอาลงจากเตาวางพักในกระทะไว้ก่อนเพื่อให้สุกต่ออีกนิดนึง ทีนี้ก็ได้เวลาทำสลัดละใส่ถั่วกับเดลี่นี่ไปครึ่งถ้วยใบโหระพาสดครึ่งกำ น้ำมันมะกอกพอประมาณแล้วก็ปรุงรส ตัวปลาด้วยนะครับพริกไทยนิดหน่อย นี่ครับแบบนี้ บีบลงไปและสุดท้ายก็บีบนี่เลยครับเออน้ำมะนาวใส่ลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน ก็ง่ายๆแบบนี้เลย ทีนี้ก็ได้เวลาจัดจานแล้ว เราใช้จานสวยใบนี้ล่ะ ปลาตาเดียวทอดแล้วก็เคเปอร์โรสแมรี่แล้วก็มะนาวอย่างเกรียมๆหอมๆไว้ด้านบน แล้วเราจะใส่มะเขือเทศลงไปกับถั่วกาเนลี่นี่ คนสักหน่อยเข้ากันครับโอ้สวยงามสดใสน่าทานเชียวละสีสันสวยงามครับอ่ะนี่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็ได้เวลาชิมกันแล้ว ว้าวดูนี่สิถั่วขาวสักหน่อยอืมอืม อืม ว้าวเป็นเมนูปลาตาเดียวที่ดีมากทั้งเคเปอร์กระเทียมโรสแมรี่และก็ไทม์พร้อมกับสลัดถั่วขาวรสเปรี้ยวสดชื่นทั้งทำง่ายรวดเร็วรสชาติก็ดีผมชอบมากเลยครับ <laughs> เอาละครับช่วงหน้าปลาชุบแป้งโพเรนต้าผมอยากจะให้คงรูปทรงเอาไว้ของปลาไม่ให้ผิดรูปผิดร่างไปและก็เสิร์ฟคู่กับเนยหญ้าฝรั่งสีสวยมันฝรั่งและก็ถั่วลันเตาบดครับ เคล็ดลับความปลอดภัยกับแองเจโร่ พอดีผมแองเจโร่จอจารี่และผมชอบชีวิตกลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นการล่าสัตว์ ตกปลาหรือว่าทำอาหารก็ล้วนมีเคล็ดลับความปลอดภัยทุกคนคุณรู้ รู้ขีดจำกัดตัวเอง คุณไม่ควรทำอะไรเกินขีดจำกัดความสามารถของตัวเองและถ้าดื่มห้ามขับมันผิดกฎหมายและอันตรายอีกด้วยเมื่อเช้านี้พวกเราซิ่งไปตามแม่น้ำกาเซียเฟสอันงดงามเพื่อจับปลาแต่เดียวเราเจอจุดเหมาะแต่นี่ผมโชคดีที่สุดสวมชุดดำน้ำเพราะมันน้ำเย็นมากวิธีใส่ชุดดำน้ำก็คือใช้น้ำสบู่ร้อนที่ต้องใช้น้ำร้อนก็เพราะว่าร่างกายจะได้อบอุ่นทันทีที่สวมชุดลงไปเพราะงั้นใช้น้ำสบู่ร้อนๆนี่ใส่ลงไปในชุดซะก่อนและเสร็จแล้วเราก็สวมลงไปเลยครับ ใส่แค่ด้านในนะใส่ง่ายขึ้นเยอะเลย เอาละเมื่อก่อนผมลำบากกับการใส่ชุดดำน้ำมากจนกระทั่งได้คำแนะนำจากแจ็คสันจากเวตตี้ว่าควรใส่ชุดนี้ยังไงไม่ให้มันลำบากต่อไปก็ส่วนบนเหมือนเดิมครับน้ำสบู่ร้อนถ้าไม่มีน้ำสบู่ร้อนก็ใช้น้ำเย็นได้นะครับ อืมโอ้ดีแล้วก็อุ่นขึ้น แต่ใส่ง่ายกว่า ตอนที่ชุดแห้งกว่าเยอะเลยละครับ <laughs> ติดชุดอ่าเข้าตรงนี้ อ่านี่ตรงนี้อ่าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ผมจะทำปลาตาเดียวชุบแป้งโพเลนต้ากับมันฝรั่งผัดเนยหญ้าฝรั่น และถั่วลันเตาบดอย่างแรกที่ต้องทำก็คือนี่ครับ ต้มมันฝรั่งหั่นมันฝรั่งสองลูกเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมและต้มในน้ำร้อนแล้วก็ใส่เกลือ เกลือก็ประมาณหนึ่งช้อนชาครับปลาตาเดียวที่จะใช้วันนี้ก็คือปลาตาเดียวสีดำและปลาตาเดียวตัวนี้มีจุดสีส้มอยู่ทั่วตัวเลยถ้าคุณไม่สามารถตกปลาเองได้ก็มีสามอย่างที่คุณควรดูให้ดีก่อนซื้อปลาจากตลาดหรือร้านขายปลานี่คือตาปลาครับดูให้ดีว่าตามันยังสดและใสอยู่ตาดำยังสีเข้มอยู่เลยตรวจเหงือกปลาว่าสียังสดใสไหมสีต้องไม่คล้ำและแดงสดและก็ดูเมือกปลาด้วยโดยเฉพาะรอบๆเหงือกปลาถ้าเมือกเยอะและเหนียวมากๆก็เป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าปลาจับมาสองสามวันแล้วต่อไปเราจะชุบปลากันครับผมจะใช้เนี่ยจานราบใบเล็กเรามีโพเลนต้าแล้วซึ่งมัน ทำมาจากข้าวโพดที่ผ่านการป่นจนเป็นผงและมันก็เป็นที่นิยมมากในตอนเหนือของอิตาลีและเขตภูเขาปรุงรสโพเลนต้าด้วยเปลือกมะนาวขูดหนึ่งช้อนชาเกลือป่นแล้วก็พริกไทยอย่างละหนึ่งช้อนชาเช่นเดียวกันเสร็จแล้วคนให้เข้ากัน คลุกให้เข้ากันสักหน่อยตอกไข่ใส่ชามแล้วก็ใช้ส้อมตีไข่จนมันฟูขึ้น เห็นไหมครับตีจนฟองอากาศขึ้นมีฟองขึ้นอยู่เต็มไปเลยซึ่งก็ดีมาก นี่แล้วผมจะใช้เอ่อชามใบใหญ่สักหน่อยใส่ปลาตะเกียลงไปในชาม นี่ครับแล้วก็ตามด้วยไข่ที่เราตีไว้ว่ายวนในไข่ไก่ให้เคลือบทั้งตัวแบบนี้ เราจะทอดปลาแบบทั้งตัวในกระทะเลยแต่ว่าก่อนอื่นต้องคลุกเคล้ามันซะก่อนนะ อ่ะเอาละ พอพูดถึงปลาตาเดียวแล้วผมชอบที่จะปรุงทั้งตัวเลยและใช้ประโยชน์ของรูปร่างตัวปลาไว้และคงมันเอาไว้ ปลาตาเดียวสามารถแกะเนื้อกินได้ง่ายมากเพราะมันมีแต่ก้างใหญ่เอาละคราวนี้ก็คลุกจนทั่วแล้วก็วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ะเราต้มมันฝรั่งได้ประมาณเอ่อสิบสองนาทีแล้วมันฝรั่งก็สุกดีแล้วและพร้อมลงจากเตา เทน้ำร้อนออกให้หมด แล้วก็วางมันฝรั่งไว้ก่อนแล้วก็ตั้งกระทะบนเตาสองใบ ใส่เนยเจ็ดสิบห้ากรัมลงไปในกระทะหนึ่งใบแล้วก็โรยหญ้าฝรั่นลงไป หญ้าฝรั่นเป็นเกสรดอกไม้ครับราคาสูงมากและ มันให้สีส้มทองสวยงามมากอย่างที่เห็นนะครับเอาละเนยละลายแล้วก็เทมันฝรั่งลงไปใน เนยนะครับ ผัดให้เข้ากัน เราจะปล่อยมันฝรั่งเกรียมไปกับเนยและหญ้าฝรั่น โอ้เป็นเช้าที่สดใสดีจังออกไปจับปลาตาเดียวที่จริงแล้วผมยังไม่เคยจับปลาตาเดียวในวิธีนี้มาก่อนเลยปกติแล้วผมจะใช้แหโดยใช้แหดักปลา ผมจับแบบนั้นแหละครับก็อย่างที่เห็นครับมันเอ่อมันฝรั่งเริ่มจะกรอบแล้วและสีก็เริ่มสวยซึ่งก็ดีมากครับอย่างที่เราต้องการเลยใส่ถั่วลันเตาสองกรัมลงในมันฝรั่งหนึ่ง และสอง ใส่ครีมหนึ่งสองสามสี่ช้อนโต๊ะนะครับเอาละเรียบร้อยแล้ว ว้าวกลิ่นหอมมากเลยผัดต่ออีกสักหน่อย ปล่อยมันฝรั่งและถั่วลันเตาไว้ที่กระทะให้สุกซะก่อนแล้วมาทอดปลากันต่อเลย เทน้ำมันมะกอกลงไปสองช้อนโต๊ะแล้วก็เนยอีกสองชิ้นลงในกระทะทอด น้ำมันมะกอกนี่จะทำให้แป้งเกาะตัวปลาส่วนเนยจะช่วยเพิ่มรสชาติหอมมันให้กับปลาด้วย ผมจะใช้กระเทียมหนึ่งกลีบและก็นี่ครับสับให้ละเอียด ใส่ลงในกระทะไปเลย อันนี้ก็เอามันฝรั่งลงจากเตาได้ มาตั้งใจทอดปลากันดีกว่า วางปลาลงไปในแนวราบแบบนี้นะครับ โอ้ไฟลุกดีจริงๆใส่น้ำมันมะกอกเพิ่มอีกสักหน่อยเพื่อช่วยเร่งเวลาให้ปลานั้นสุกเร็วขึ้น เพราะผมว่าฝนกำลังจะตกแล้วล่ะ ปลาทอดไปแล้วสามนาทีด้านนี้ครับอ่าทีนี้เรากลับด้านแล้ว กลับด้านแล้วนี่โอ้สวยงามดูแป้งโพเลนต้าสิครับกรอบๆนี่ ว้าวอย่าผู้ชมทางบ้านได้กลิ่นจังเลยมันหอมฟุ้งไปทั่วเลยโอ้ยสนุกมากครับทำอาหารที่เกาะตอนใต้ของนิวซีแลนด์นี่ เพราะมีพื้นหลังสวยๆเป็นภูเขาในหมอกอ่ะ เอาละครับ อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วครับเอามันฝรั่งและถั่วลันเตากลับมาตั้งเตา แล้วจากนั้นก็นี่ครับบดเมล็ดถั่วลันเตา ตอนอยู่ลอนดอนผมโตมากับการบดถั่วขายในตลาดวันอาทิตย์และตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะตอนใต้ของนิวซีแลนด์ถั่วลันเตาบดกับมันฝรั่งผัดเนยหญ้าฝรั่นพร้อมจัดจานแล้วครับ ตักปลาทอดออกมา ใส่ลงจาน ผมจะตกแต่งจานให้ง่ายและก็สวย ด้วยมะนาวหั่นซีกแบบนี้อ่ะใส่พริกไทยนิดหน่อยแล้วก็เกลือตามไปอีกหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับได้เวลาของผมได้เวลาชิมแล้ว อืม แล้วก็มันฝรั่งผัดเนยหญ้าฝรั่นกับถั่วลันเตาบด ว้าวจะว่าไงดีมันอร่อย อร่อยมากเลยครับการผสานกันอย่างลงตัวของเนื้อปลานุ่มๆและถั่วลันเตาบดเนี่ยมันอร่อยนุ่มลิ้นชื่นชื่นฉ่ำนะครับว่างั้นเถอะหน้าตาก็สวยงามจริงๆนะเมนูนี้อร่อยที่สุดแล้วล่ะครับ ช่วงหน้าเมนูเด็ดที่จะมาปิดท้ายในวันนี้ก็คือเมนูง่ายๆอย่างปลาตาเดียวย่างครับแล้วก็มะนาวพริกไทยดูดีทีเดียวนะครับน้ำมันหยดออกจากตัวปลากับหน่อไม้ฝรั่งในครีมกับซอสยี่หร่า เมื่อเช้านี้เราออกไปลุยน้ำเย็นจัดที่แม่น้ำกาเซียเฟสอันงดงามเพื่อจับปลาตาเดียวเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งมากเลยทีเดียวนะครับ ถึงตอนนี้ผมทำปลาตาเดียวทอดเคเปอร์แสนอร่อยกับสลัดกระเทียมถั่วขาวเราชุบแป้งโพเลนต้าทอดทานคู่กับมะฝรั่งผัดเนยหญ้าฝรั่งและถั่วลันเตาบดนะครับเอาละผมมีเมนูโปรดในใจแล้วสำหรับปิดท้ายปลาตาเดียวย่างมะนาวพริกไทยกับหน่อไม้ฝรั่งในครีมซอสยี่หร่า อย่างแรกเลยที่เราต้องใช้คือไวน์ขาวครับ หน่อไม้ฝรั่งและก็ซอสยี่หร่าเริ่มจากสับกระเทียมหนึ่งกลีบให้ละเอียด ต่อไปคือต้นยี่หร่าสดสับให้ละเอียดด้วยเช่นเดียวกัน ต้นยี่หร่าจะเป็นหัวและก็ กลิ่นเหมือนเมล็ดแอนิสรสชาติเหมือนชะเอมใช้หัวยี่หร่าประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง และก็เทน้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะลงกระทะไปเลยและคุณต้องให้กระทะร้อนจัดเลยนะครับอ่ะโอ้ยเอาฝนตกลงมาแล้วแล้วตกใส่กระทะน้ำมันเลย เอากระเด็นที่คนนี้เอาทีนี้ก็ใส่ยี่หร่ากับกระเทียม ลงในกระทะผัดสักหน่อยให้ นี่ให้เป็นสีน้ำตาลสวยงามครับ ทีนี้ก็อ่ะใส่ไวน์ขาว ใส่ไวน์ขาวประมาณครึ่งถ้วยนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์มันก็จะระเหยไปหมด และเหลือแต่ส่วนของน้ำไวน์เอาไว้ครับ อย่างในกระทะที่เห็นนี่แหละครับ เพราะงี้กระทะถึงได้ต้องร้อนมากๆเพราะมันจะทำให้ได้ผลดีที่สุด เอาละทีนี้ก็ใส่เนยสักชิ้นครับเพื่อรสชาติและความมันสักหน่อย เห็นไหมครับว่า น้ำเปลี่ยนสีแล้ว และเริ่มระเหยไปแล้วผมจะใส่ครีมประมาณเศษสามส่วนสี่ของถ้วยนะครับ ใส่พริกไทยดำ แล้วก็เกลือหินหิมาลัย จำเป็นมากนะครับที่ต้องปรุงรสน้ำซอสเพื่อรสชาติที่ดีทีนี้ผมจะใส่น้ำมะนาวสักหน่อย รอจนกว่าซอสจะเข้มข้น และผมค่อยขูดเปลือกและบีบน้ำมะนาวใส่ลงไประหว่างที่รสซอสข้นเราก็จะมาเตรียมหน่อไม้ฝรั่งกันใช้ประมาณหนึ่งกรัมและหั่นมันออกเป็นสี่ท่อน หน่อไม้ฝรั่งสามารถกินสดดิบอืมอืม อืม อืม อร่อยมากใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปในซอสในตอนท้ายเพราะผมอยากให้มันยังคงกรอบและจะไม่ทำให้มันสุกจนนิ่มเกินไปนั่นเองนะครับ เอาละได้เวลาเตรียมปลาตาเดียวแล้ววางบนตะแกรงย่างโรยเกลือแล้วก็พริกไทยที่ด้านบน อืมแบบนี้ครับเราจะเอาด้านบนลงย่างก่อนใช้น้ำมันมะกอกทาปลาอีกด้านหนึ่งเอาละครับผมจะใช้ยอดหน่อไม้ฝรั่งแทนนะครับ ใส่เกลือแล้วก็พริกไทย เอาละครับ เกลือ อย่างที่เห็นนี่แหละครับว่าซอสเริ่มข้นขึ้นแต่ผมไม่อยากให้มันข้นเร็วเกินไป ผมก็เลยเอาลงจากเตาซะก่อน ส่วนไฟในเตาเอ่อเอ่อในเตาย่างเนี่ยผมก็ไม่ใช้ไฟแรงเกินไป เพราะผมกำลังย่างปลาชั้นดีและถ้าว่าไฟลุกเกินไปหรือว่าแรงเกินไปจะทำให้หนังปลาไหม้อย่างรวดเร็วเพราะงั้นจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีในการย่าง ทาน้ำมันเพิ่มอีกหน่อยใช้หน่อไม้ฝรั่งนี่แหละครับ พลิกด้านแล้วมาดูกันสิครับ เยี่ยมอย่างที่รู้นะครับผมพลิกไปพลิกมาบ้างแต่ อย่าพลิกให้มันบ่อยมากนักเพราะจะต้องให้ปลาเละก่อนนะครับปลาดีๆแบบนี้นะครับคุณต้องคอยจับตาดูให้ดีอยู่ตลอดเหมือนกันทำริซอตโต้ผมต้องคอยเฝ้าริซอตโต้ตลอดเวลาและแน่นอนว่าผมจะเฝ้าปลาตาเดียวตัวนี้เหมือนกันโอ้ดูดีมากครับ น้ำมันจากตัวปลาค่อยๆหยดลงหยดลงใน ลงในถ่านทำให้เกิดควันที่จริงแล้วก็เป็นการรมควันปลาไปด้วยในตัวโอ้เยี่ยมเลยครับ เอาละเอาซอสกลับมาตั้งบนเตาปลาตาเดียวสุกแล้วผมเลยจะยกออกจากเตาและก็วางพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วมาเคี่ยวซอสกันต่อ อย่างที่เห็นนี่แหละครับมันเดือดปุดๆแล้วคุณจะเห็นนี่ครับตรงขอบเริ่มจะเหนียวแล้วละครับ ได้เวลาใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไป ใส่ไม้ฝรั่งลงในวอสและ ขูดเปลือกมะนาว หนึ่งช้อนชานะครับผมอยากให้ซอสเป็นข้นที่สุด นี่เกือบจะ perfect แล้ว เหมือนกับการต้มชีสให้ละลายข้นประมาณนี้ละที่ผมต้องการคราวนี้ก็ได้เวลาเสิร์ฟเอาซอสของเราเตรียมจัดจานจัดลงจานกระทะเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ปลาย่างดูสิครับสวยงาม อ่ะคราวนี้ก็หั่นมะนาวสักหน่อย เพราะมะนาวกับปลา มันเข้ากันดีมากเลยแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงด้านบนแบบนี้ครับ อืมเยี่ยมยอดสวยงามมาก ได้เวลาของการชิมอีกแล้วก็เอาเลยจะรอช้าทำไมแล้ว โอ้น่าทึ่งมากเลยครับที่เนื้อปลาแน่นขนาดนี้ซอสครีมสักหน่อยหน่อไม้ฝรั่งอืม อืม บอกตามตรงปลาตาเดียวมาแบบเหนือชั้นมากๆเลย ผมจะบอกให้นะซอสครีมข้นหน่อไม้ฝรั่งยี่หร่าสดให้รสชาติที่ดีมากแต่ตัวปลาเองกลับปรุงง่ายๆแค่เกลือพริกไทย แล้วก็มะนาวเป็นจานปิดท้ายที่สมบูรณ์แบบมากเลย วันที่สนุกกับดำหาปลาตาเดียวแล้วก็จับมันทำอาหารท่ามกลางทิวทัศน์สวยงาม ฝนก็ตกปรอยๆแบบนี้ <laughs> แต่ผมดีใจที่ได้ออกมากลางแจ้งเพราะผมรักมันและทำให้ผมมีความสุขเอาล่ะผมจะขึ้นมานั่งบนรถแล้วหาที่เหมาะๆนั่งทานอาหารเอาละตรงนี้แล้วพบกันสัปดาห์หน้านะครับ